รักมาก่อนใคร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากมาคุยกันค่ะ คือการโหวตไทยรัฐ Awards สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้แข่งกันแค่ในสาขาของตัวเองแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ
แต่มันกลายเป็นสมรภูมิที่ใหญ่มากที่เขาใช้คำว่า สงครามชิงพื้นที่สามจอแห่งศักดิ์ศรีของประเทศไปแล้ว
เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดจากทางไทยรัฐเองเลยนะคะ เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ซึ่งมันทำให้ภาพการแข่งขันเนี่ยเอ่อชัดเจนมาก
ชัดจนแทบไม่ต้องเดาอะไรต่อแล้วครับ
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมเกมนี้มันถึงดูเหมือนจะจะจบแล้วสำหรับสามอันดับแรก แล้วก็อะไรคือกลไกเบื้องหลังปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่ากำแพงคะแนนที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์เลย
ครับ ประเด็นมันไม่ใช่แค่ว่าใครนำแต่คือทำไมถึงนำได้ห่างขนาดนั้น เราจะมาดูกันว่าตัวเลขมหาศาลพวกนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของแฟนดอมยุคใหม่ ที่เอ่อมีการจัดการกันอย่างเป็นระบบจนน่าทึ่งมากครับ มันไม่ใช่แค่ความรักความชอบแล้วแต่มันคือศาสตร์และศิลปินของการระดมพลเลยทีเดียว
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มีอยู่ สาม สาขาที่คะแนนพุ่งทะยาน แบบทิ้งห่างไปไกลเลย
ครับ
อันดับหนึ่งก็คือ Rising Star คุณแพทริก ที่คะแนนสูงถึง แปดแสนห้าหมื่น กว่าโหวต
โหแปดแสน
ใช่ค่ะ ตามมาด้วยลูกทุ่งหมอลำ ต้นข้าวสุปรียาที่ หกแสนสองหมื่น กว่าโหวต และคู่จิ้นหญิงหญิง FreenBecky ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าโหวตค่ะ
ตัวเลขแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน คือตัวเลขพวกนี้มันก็สูงมากอยู่แล้วนะคะ แต่พอเราไปดูอันดับ สี่ ที่ตามมา คือคู่จิ้นชายชายที่คะแนนอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น โหวต
ครับ
ดิฉันลองลบเลขดูเร็วๆนะคะ ช่องว่างระหว่างที่ หนึ่ง กับที่ สี่ เนี่ยมันคือ หกแสน กว่าโหวตเลยนะคะ
หกแสนกว่า
นี่มันมันไม่ใช่แค่ช่องว่างแล้วล่ะค่ะ มันเหมือนเป็นเหวลึกเลย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันคะเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมุติว่านี่คือการวิ่งมาราธอน
ค่ะ
สามคนแรกเนี่ยไม่ใช่แค่วิ่งนำนะ แต่พวกเขาวิ่งไปถึงเส้นชัย อาบน้ำแล้วก็อาจจะกลับบ้านไปแล้วด้วยซ้ำในขณะที่คนอื่นๆ ยังวิ่งกันไม่ถึงครึ่งทางเลย
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ ถึงได้ใช้คำว่ากำแพงคอนกรีตคะแนน เพราะมันแข็งแกร่ง แล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทลายกำแพงนี้ในช่วงเวลาที่เหลือ
แล้วอะไรคืออิฐแต่ละก้อนที่มันสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาล่ะคะ มันมาจากไหนกัน พลังโหวตที่มหาศาลขนาดนี้
ครับ สิ่งที่ข้อมูลชี้เห็นชัดเจนเลยก็คือ พลังนี้ไม่ได้มาจากกระแสไวรัลที่มาแล้วก็ไปนะครับ แต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าฐานโหวตจริง
ฐานโหวตจริง
ใช่ครับที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบมาก ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนทีมหาเสียงเลือกตั้งขนาดย่อมๆเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ มีการตั้งกลุ่ม ไลน์ หรือ Discord เฉพาะกิจ มีหัวหน้าทีมคอยกระตุ้น มีการตั้งเป้าหมายรายวัน มีการแชร์เทคนิคการโหวตยังไงให้ได้เยอะที่สุด บางทีอาจจะมีการระดมทุนกันเพื่อซื้อซิมการ์ดใหม่ หรือสร้างบัญชีใหม่ๆ เพื่อเพิ่มคะแนนโหวตด้วยซ้ำไป มันคือการทำงานแบบเอ่อเต็มเวลาของกลุ่มคนที่มีความทุ่มเทสูงมากจริง ๆ ครับ
ฟังดูแล้วนี่มันคืองาน organize ระดับมืออาชีพเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แฟนคลับที่แบบว่าชอบแล้วก็นึกขึ้นได้ก็กดโหวตเล่น
ถูกต้องครับ นั่นคือความแตกต่างที่สำคัญเลย และถ้าเราจะเจาะลึกลงไปที่ตัวอย่างที่ชัดที่สุดของความสม่ำเสมอในการทำงานแบบนี้ ก็ชี้ไปที่กรณีของต้นข้าวสุปรียา ในสาขาลูกทุ่งหมอลำครับ
ๆ น่าสนใจมากค่ะ ทั้งๆที่คะแนนรวมของคุณแพทริกจะสูงที่สุด แต่ทำไมบทวิเคราะห์ถึงยกให้กรณีของต้นข้าวเป็นเคสที่น่าศึกษาเป็นพิเศษล่ะคะ
เป็นเพราะว่าในขณะที่คุณแพทริกถูกเปรียบเหมือนมังกรที่มีพลังทำลายล้างสูงสุดนะครับ
ค่ะ
ต้นข้าวเนี่ยถูกนิยามว่าเป็นเครื่องจักรโหวตที่คงที่ที่สุดในระบบ
เครื่องจักรโหวต
ใช่ครับ คือคะแนนของเธอไม่ได้พุ่งสูงปรี๊ดเป็นบางวันแล้วก็แผ่วลง แต่กราฟคะแนนของเธอเนี่ยมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน
ไม่มีตกเลย
ไม่มีวันไหนที่แผ่วเลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงวินัยและความเสถียรของฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากจริง
เหมือนเป็นเครื่องจักรที่ทำงานตามรอบของมันเป๊ะๆ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกก็ยังทำงานต่อไปอย่างนั้นเลยนะคะ
ๆ ภาพนั้นเลยครับ มันคือความแตกต่างระหว่างพายุที่โหมกระหน่ำมาครั้งเดียวแล้วก็หายไป กับกระแสน้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยหยุด
อือหือ
ซึ่งสุดท้ายแล้ว กระแสน้ำนี่แหละครับ ที่สามารถกัดเซาะหินผาที่แข็งแกร่งได้ ด้วยเหตุนี้ถึงกล้าฟันธงเลยว่า เส้นทางสู่การขึ้นจอไทม์สแควร์ของต้นข้าวนั้น มั่นคงที่สุดตั้งแต่เปิดโหวตมา
โอ้โห
เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากความสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่กระแสชั่ววูบครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาเลยนะคะว่า ถ้าเกมมันเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของการจัดตั้ง แล้วก็วินัยของแฟนคลับแบบนี้ มันจะหมายความว่าศิลปินที่มีความสามารถ แต่ว่าไม่มีกองทัพที่แข็งแกร่งคอยหนุนหลังเนี่ย จะไม่มีทางชนะเกมแบบนี้ได้เลยหรือเปล่าคะ มันกำลังจะบอกว่าความนิยมแบบออร์แกนิกอย่างเดียวมันไม่พอแล้วใช่ไหมคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ และคำตอบก็น่าจะเป็นอย่างนั้น คือกระแสหรือความนิยมในวงกว้างเนี่ย มันยังคงสำคัญนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเหมือนประตูบานแรกที่ทำให้คนรู้จัก แล้วก็เริ่มสนใจ แต่การจะเปลี่ยนความสนใจนั้น ให้กลายเป็นคะแนนโหวตที่จับต้องได้ทุกๆวันเนี่ย มันต้องใช้พลังของฐานโหวตจริง หรือ community ที่แข็งแกร่งครับ
งั้นฐานโหวตจริงก็คือกลุ่มคนที่เปลี่ยนจากแค่ผู้เสพผลงานมาเป็นผู้ร่วมสร้างความสำเร็จกับศิลปินอย่างจริงจัง
ถูกต้องครับ พวกเขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่แฟนคลับ
อืม
แต่มองว่าเป็นทีมงานส่วนหนึ่งด้วยซ้ำ และเมื่อเดิมพันมันสูงขนาดเนี้ย การทำงานเป็นทีมก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีก
เพราะรางวัลมันไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัลอีกต่อไป
ใช่ครับ แต่มันคือการประกาศศักดาบนเวทีระดับโลกเลย
ช่วยขยายความคำว่า สาม จอแห่งศักดิ์ศรีหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
ได้เลยครับ คือจอแรกเนี่ยคือที่สุดของที่สุดแล้ว จอยักษ์กลางไทม์สแควร์ที่นิวยอร์ก
อือหือ
มันคือการบอกให้คนทั้งโลกรู้ว่าศิลปินคนนี้คือใคร จอที่ สอง คือจอที่ เอ็ม บี เค Center ใจกลางกรุงเทพ เป็นการตอกย้ำความสำเร็จในบ้านเกิด
ค่ะ
และสุดท้ายคือการได้ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ซึ่งเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่อิทธิพลที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศ
เป็นการได้รับการยอมรับจากสื่อกระแสหลัก
ถูกต้องครับอย่างเป็นทางการเลย ทั้ง สาม จอจึงเป็นเหมือนการประกาศชัยชนะที่ทรงพลังทั้งในระดับประเทศ และระดับนานาชาติ เดิมพันมันเลยสูงกว่าแค่คำว่าผู้ชนะ แต่มันคือสถานะและอิทธิพลที่จะตามมาด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอมองแบบนี้แล้ว มันก็ไม่ใช่แค่การโหวตธรรมดาแล้ว แต่มันคือการลงทุนลงแรงเพื่อผลักดันศิลปินไปสู่จุดสูงสุดจริง
ใช่ครับ การแข่งขันครั้งนี้มันได้เปลี่ยนนิยามของคำว่าผู้ทรงอิทธิพลไปเลย มันไม่ใช่แค่ว่าคุณมีคนติดตามกี่ล้านคน
อืม
แต่มันอยู่ที่ว่าในล้านคนนั้นมีกี่คนที่พร้อมจะลุกขึ้นมาทำงานเพื่อคุณทุกวันอย่างเป็นระบบต่างหาก
ๆ นี่คือหน่วยวัดพลังที่แท้จริงในยุคนี้
ถูกต้องครับ
โอเค งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดตอนนี้นะคะ ก็คือการแข่งขันชิง สาม อันดับแรก ของไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า เนี่ย น่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนละ
ชัดเจนมากครับ
ผู้ที่จะได้ขึ้น สาม จอแห่งศักดิ์ศรีก็คือคุณแพทริกณัฐวัฒน์ต้นข้าวสุปริยา และก็ FreenBecky
ภาพมันเป็นอย่างนั้นเลยครับ และเรื่องราวที่สำคัญกว่าใครชนะก็คือ พวกเขาชนะได้อย่างไร
ค่ะ
ซึ่งคำตอบก็คือ พลังของแฟนดอมที่มีการจัดตั้งและมีวินัยในระดับที่น่าทึ่งมากๆ จนสร้างช่องว่างของคะแนนบอกว่าแข่งที่สุดในประวัติศาสตร์โหวตไทยรัฐขึ้นมาได้
อือหือ
ซึ่งมันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการบันเทิง และพฤติกรรมของแฟนคลับไปแล้วครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งแล้วก็น่าศึกษามากๆเลยค่ะ มันทำให้เราเห็นเลยว่า พลังของชุมชนมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อชัยชนะในการแข่งขันแบบนี้ มันเริ่มขับเคลื่อนโดยกองทัพแฟนคลับ ที่มีการจัดตั้งอย่างดีเยี่ยม จนผลลัพธ์มันเริ่มจะเอ่อคาดเดาได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อแนวคิดของม้ามืด หรือศิลปินหน้าใหม่ที่มีฝีมือ แต่ยังไม่มีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งได้อย่างไร
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่ากลัวนิด ๆ เหมือนกันนะคะ
พลังของชุมชนที่มั่นคงเหล่านี้ จะกลายเป็นกำแพงอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า ที่ทำให้ศิลปินหน้าใหม่ ที่ยังไม่มีโครงสร้างสนับสนุนที่แข็งแกร่งพอ หมดโอกาสที่จะแจ้งเกิดในการแข่งขันลักษณะนี้ไปเลยหรือไม่
อืม
หรือมันจะกลายเป็นแรงผลักดัน ให้เกิดการสร้าง community ในรูปแบบใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมขึ้นมา เพื่อต่อสู้ในสนามนี้ นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปในอนาคตครับ ว่าสมรภูมินี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไรอีก
สนุกมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอ